ยังไม่ได้นอนเลย
ไลฟ์สดค่ะ
มันตั้งใจไว้แล้วค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ
ตอนนี้ยังเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมกันอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเช้าวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจหนึ่งที่ ต้องทำให้สำเร็จ
ยังมีภารกิจที่เราเกาะอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ถ้าทุกคนได้ดูไลฟ์สดของอีจันนะคะ
ใช่
จะเห็นว่าเราตอนนี้เนี่ยกำลัง ประสานเพื่อที่จะช่วยเหลือคุณยายไอ่นะคะ คุณยายวัย 77 ปีที่พิการแขนขาด คือตอนนี้เนี่ยรวมถ้าถึงวันนี้ติดอยู่ในบ้านแล้ว 3 วัน
3 วันก็คือ
ยังไม่ได้กินข้าว
แล้วก็แช่น้ำด้วย
ไม่รู้ว่าชะตากรรมตอนนี้เป็นยังไง แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นข่าวดีคือคุณลูกๆเนี่ยยังติดต่อยายได้อยู่ แต่เสียงสุดท้ายที่ลูกเนี่ยได้คุยคือคุณยายบอกว่า
ครั้งสุดท้าย
คำสุดท้ายที่ค่ะแม่บอกว่าแม่จะไม่ไหวแล้ว ก็เลยโทรมาหาเราตั้งแต่ตี 4ตี 5บอกว่าช่วยทีวันนี้แผนการมันจะเป็นยังไงบ้าง คือตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีพลอยตูมตามริวนะคะ แล้วก็พี่ก้ามเนี่ยก็ได้วางแผนการแบ่งทีมลงพื้นที่อยู่ที่แม่สาย วันนี้ก็มีพลอยกับตูมตามเนาะเข้าไปในพื้นที่กับพี่ๆหน่วยซีล
แล้วก็ตอนนี้มีพี่ก้ามปูที่ขึ้นฮอไปกับพี่ๆทหารนะคะ ซึ่งพื้นที่เนี่ยเรายังไม่สามารถระบุได้นะว่าทหารเอาข้าวไปส่งที่ไหนบ้างนะคะ เพราะว่า ข้อมูลเนี่ยอยู่ด้านบนฮอ เราไม่สามารถติดต่อได้แต่โชคดีมากมีคลื่นอินเทอร์เน็ตนะ
ไลฟ์ได้
ใช่ แต่ว่าเขาตอบกลับไม่ได้
เคยขึ้นไปแจกข้าว ครั้งหนึ่งที่ โทรกลับหาพี่พลอยให้หนูนะคะพลอยโทรมาอุ้ย พลอยโทรมา
มาเมื่อกี้นี้เพิ่งอัปเดตกับน้องพี่พลอยล่าสุดคือ ตอนแรกที่เข้าไปหายายอ่ะเกือบจะถึง
พลอย
เป็นไงเป็นไง
ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่ด้วย มาพี่คุยได้ว่ามาเลย
ก็วันนี้นะคะ เรื่องการเสริมทีมที่จะเข้าไปบ้านยายไอ่เนี่ยต้องบอกสถานการณ์เมื่อวานก่อนว่ามูลนิธิเพชรเกษมกับทีมอีจันแล้วก็พี่พลอยพี่ตุ้มตามเนี่ย ก็เกาะติดสถานการณ์อยู่เหมือนกัน แล้วก็เข้าไปแล้ว ซึ่งทางเข้าหน้าบ้านยายเนี่ย ประเด็นคือมันเป็น หลังเรือยังหลังกระบะ
ยายไหนคะ
ยายไอ่
หลังกระบะ
ยายไอ่ป่ะอ๋อยายคนอื่นใช่ไหม
อ๋อตกใจหมดเลย
โอเคโอเค
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
นึกว่าใหญ่แม่เอามาแล้ว
นึกว่ายายโอเคแล้วสถานการณ์ยายไอ่เป็นไงบ้าง
อ่ะตกใจหมดเพราะว่าตอนนี้ทีมในพื้นที่โทรเข้ามาเนาะแล้วเราก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะตอนนี้
โอเค ยังอยู่ระหว่างเปลี่ยนเส้นทางนะ เดี๋ยวเราย้อนนิดนึงเมื่อวานเนี่ยประมาณช่วงเย็นๆแล้วแหละเนาะกว่าเราจะเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรกันเสร็จเข้าไปประมาณ5 โมงเนี่ย ไปพี่ๆทีมมูลนิธิเพชรเกษมนะคะทีมตอบโต้ภัยพิบัติมีพี่พลอยนักข่าวอีจันของเราแล้วก็พี่ตุมตามเนี่ยเข้าไปด้วย
อือหือ
ปรากฏว่าความลำบากของเมื่อวานคืออะไรพี่ไนท์มันเป็นโคลนข้างล่างเหรอ
ความลำบากของเมื่อวานคือหนึ่งเดินเข้าไปแล้วมันเป็นโคลนตูมตามบอกว่าโคลนถึงหัวเข่าตูมตามเนี่ยสูงประมาณ160กว่า ดินโคลนเนี่ยมันถึงหัวเข่าแล้วเวลาเราจะก้าวแต่ละทีอ่ะ
มันต้องยกสูง
มันดูดแล้วมันต้องใช้พลังเยอะอีกอย่างหนึ่งพอเดินเข้าไป ใกล้ๆพิกัดของคุณยายไอ่อีกทีนึงเนี่ยก็น้ำมันแรงน้ำมันเชี่ยว
มัน เป็นแยก
ใช่มันเป็นสี่แยก
ใช่ใช่
พอมันเราอยู่ตรงจุดที่พอน้ำมันตรงอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันจะแบบแรงมากๆที่เขาพยายามที่จะโยนเชือกไปฝั่งตรงข้ามนะคะโยนเชือกไปฝั่งตรงข้ามเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันยังแรงอยู่เมื่อวานนี้ตูมตามเล่าให้ฟังว่าพี่ไผ่พี่ๆจากทีมมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ย
อือฮึ
กลืนน้ำไป3อึก
จริงเหรอ
คือแบบพอเราได้ฟังแล้วรู้สึกว่าอุ้ย
เมื่อกี้
มันหนักนะ
คือเมื่อวานเนี่ยในภาพที่เราเห็นตามที่เราเกาะติดอยู่ทางบ้านน่ะเนาะพี่ไนท์
ทหารอะ เข้าไปได้แล้ว
ค่ะ
ภาพก็คือพี่เจ้าหน้าที่เขาพยายามจะข้ามแยกนั้นไป
เกือบจะถึง ในใกล้ๆพื้นที่บ้านแกแล้วแต่ว่าพอมัน
โดยที่หนึ่งมันก็มีหลายวิธีหนึ่งก็คือไต่เชือก
เหมือนเจอนั่นแหละพอมันเจอแยกอะ
สองก็คือเอาแพยางอันเล็กๆลองไต่เข้าไปแล้วก็มีแผนบอกว่าคืนนั้นถ้าเราถึงตัวคุณยายจริงๆเนี่ยต้องประเมินอีกทีว่าการที่ให้ยายอยู่ในบ้านต่อกับการพาออกมาอันไหนปลอดภัยกว่ากัน
ไม่ได้เข้าไปเดิน เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ไปทางนี้กันก่อน เมื่อวานนี้ไปทางนู้นหมดแหละ แต่ว่า
อืม
เพราะว่าบางทีการพาออกมาเนี่ยอันตราย
อือหือ
กระแสน้ำแรงมันเชี่ยวนะคะปรากฏว่ายังไม่ทันได้ถึงตัวคุณยายเลย
ก็ต้องยุติภารกิจก่อน
ยุติภารกิจเพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งมืดด้วย
ใช่
ประมาณ1 ทุ่มแล้วมันมืดต้องใช้แสงสว่างเยอะอีกอย่างอากาศหนาวค่ะอากาศหนาวน้ำแรงน้ำเชี่ยวก็เลยต้องยุติภารกิจก่อนแต่โชคดี
น้ำคือไม่แรงเลย เรือ เข้าไม่ได้เขาก็เลยจะ
ที่ทางลูกสาวเนาะพี่อุ๊กกับพี่จอนเนี่ยยังสามารถติดต่อคุณยายได้นะคะแล้วก็เมื่อคืนนี้ทาง
เปลี่ยน โยก โยกไปฝั่งอื่นเพื่อ ให้หยุดให้ไกลจาก
ทีมมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยก็ได้เข้าไปประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะเพื่อที่จะ
ตอนเนี้ยกำลังย้ายไปฝั่งนู้นละ
พูดคุยวางแผนงานว่าเราจะมีการเข้าไปช่วยเหลือยังไงได้บ้างจนตอนเช้าของวันนี้ค่ะวันนี้ก็วันที่
แต่ว่าเรือเขายก ได้ ทหารยกสูงเอา
12 กันยายน
เรือเขามาเพื่อให้ทหารเขา
ก็วางแผนกันไว้ว่าเดี๋ยวจะมีพี่ๆจากกองทัพเรือนะคะหน่วยซีลเนี่ยเข้าไปกับพี่ๆทีมมูลนิธิเพชรเกษม
รอขึ้น เดี๋ยว ฝาก ให้ลูกยายก็ได้แล้วก็เอากล้องมา
คือเมื่อเช้าประมาณสัก 10:30 10:30 มีพี่ไผ่
เมื่อเช้าเราเข้าไป ได้ใกล้ที่สุดแล้ว
เพชรเกษมกับหน่วยซีลค่ะ4คนรวมเป็น5คนมีเพชรเกษมแค่คนเดียวเข้าไปช่วยคุณยายนะคะ
เขาก็เลยได้แต่
แต่ว่าผ่านไป1 ชั่วโมงค่ะต้อง
ไม่ต้องวิ่ง
ถอยเรือออกมาก่อนเพราะว่าเหมือนจะเข้าผิดฝั่งไม่ได้เข้าผิดฝั่งหรอกคือเราก็ไม่รู้ว่าฝั่งไหนที่มันจะเข้าไปแล้วประชิดตัวยายได้เร็วที่สุดแต่ว่าทีนี้พอเข้าไปฝั่งเดิมที่เราไปเมื่อวานนี้ค่ะกลายเป็นว่าเราไปเจอน้ำแรงอีกเหมือนเดิม
ง่ายกว่ากัน อ่าฮะ อือฮึ
ทีนี้ก็เลยถอยเรือออกมาก่อนแล้วก็เข้าไปอีกเข้าไปทางไหนอะพี่ยา แม่สายด่านแม่สายใช่ไหมเข้าไปด่านแม่สายคือมันมีอุปสรรคเพราะว่าบ้านของคุณยายเนี่ยใกล้
อ่าใช่ มันคือด่านพรมแดน
บ้านของคุณยายใกล้เขาเรียกใกล้แม่น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใกล้แม่น้ำแล้วน้ำมันล้นตลิ่งอ่ะตรงนั้นน่ะใกล้ๆแม่น้ำมันจะทำให้แบบน้ำมันแรงขึ้น
อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำงานที่หน้างานนะคะมันต้องปรับแผนตลอดเวลา ไม่สามารถวางแผนล่วงหน้าได้เลยว่า แบบนี้แล้วจะสำเร็จต้องไปเส้นทางนี้แล้วจะได้
ใช่เพราะมันต้องสำรวจแล้วก็ต้องเข้าไปในพื้นที่จริงเพื่อให้ได้เห็นสถานการณ์จริงคือเมื่อกี้เข้าไปแบบระยะทางที่จะถึงคุณยายอ่ะใกล้มากๆแล้วที่พี่พลอยทัวร์อัปเดตเนาะ
ค่ะ
มันใกล้มากๆแล้วแต่ว่าพอเข้าไปเหมือนเดิมพอมันเจอแยก
มันก็น้ำแรงเหมือนเดิม
ใช่แต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นแยกซ้ำจากเมื่อวานด้วยนะเป็นเส้นทางใหม่จากเมื่อวาน ก็ยังโดนพอมันแยกแล้วน้ำมันตีออกมาเวลาเจอแยกเจอกำแพง มันเจอเหมือนทางทะลุปุโป่งอ่ะมันก็ตีตีออกมานะคะ
คือต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เราพยายามติดต่อแบบหลายหน่วยงานมาก
ใช่
พี่ต้าติดต่อประมาณสัก10 ทอดได้อ่ะ1 2 3 4 5กระโดดไปเลยจนไปถึงแบบพี่หน่วยซิล คือพอเขารับเรื่องเราก็รู้สึกอุ่นใจเนาะว่าแบบมีคนรับเรื่องแล้วทางเราเองก็ติดต่อไปทางพี่ๆจากนครปฐมนะคะทีมตอบโต้ภัยพิบัตินครปฐมทุกคนอยากจะช่วยเหลือมากๆแต่ว่าณตอนนี้อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือการเดินทางจากไม่ว่าจะที่ไหนเนี่ยเข้าไปที่แม่สายเนี่ยค่อนข้างยาก
บอกว่า ใช่
แม่น้ำกกล้นตลิ่งทำให้ถนนเนี่ยถูกตัดขาดจากตัวเมืองเชียงรายเข้าไปที่อำเภอแม่สายเข้าไปยากและต้องอ้อมเมืองและใช้เวลามากกว่า1
ล่าสุด โอ้
ชั่วโมงก็เลยทำให้เราเข้าไปถึงตรงนั้นยาก
อีกอย่างหนึ่งคือหลายเที่ยวบินที่ลงสนามบินแม่ฟ้าหลวงตอนนี้ถูกยกเลิกไป
อ๋อ
เกือบจะทั้งหมด
ทั้งหมด ใช่
ใช่
ทีมอีจันจองตั๋วเมื่อวานนี้ค่ะ5 คน5 คนมีบินไปได้เมื่อเช้า2 คนก็คือพี่ต่อกับพี่เบนซ์นักข่าวกับช่างภาพเราเนี่ย แต่ดีเลยไป1 ชั่วโมงนะแต่ดีที่ไปถึงเชียงรายได้แล้วก็อัปเดตสถานการณ์แล้วก็ไลฟ์สดบริเวณด้านหน้าของสนามบินเชียงรายนะคะน้ำมาจริงๆแล้วน้ำสีขุ่นมากแล้วก็มีพี่เปิ้ลแล้วก็มีพี่จันกำลังจะลงไปตอนนี้รอลุ้นอยู่ว่าไฟบิน
ไปถึง
จะประกาศเลื่อนไหม
เพราะว่า flight หนึ่งที่เราจองเนี่ยยกเลิกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ
รอดูอีกไฟสุดท้ายคือพี่จันก็อยากจะลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์จริงๆด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราไล่ดูคอมเมนต์ก่อน อัปเดตสถานการณ์ให้ฟังค่ะว่าณตอนนี้เนี่ย สถานการณ์น้ำท่วมที่แม่สายจังหวัดเชียงรายมันเป็นยังไงมั่งแต่ถือว่าตอนนี้วิกฤตหนักมากๆจริงๆ
แต่ว่าเท่าที่ย้อนกลับมาที่คุณยายไอ่เนี่ยนะคะเท่าที่เราอัปเดตกับลูกสาวเมื่อเช้าเนี่ย ยายยังสามารถติดต่อได้อยู่แต่ อ่อนเพลีย
อ่อนเพลียแล้ว
อ่อนแรงนะคะเพราะว่ายายเนี่ยติดอยู่ในบ้านมาวันนี้คือวันที่3น่าจะวนครบ3วันแล้วนะคะแล้วก็ข้าวยังไม่ได้กิน หนาวด้วยที่ผ่านมาที่แม่สายฝนตก เมื่อคืนก็ฝนตกคืนก่อนก็ฝนตก นะคะ
บ้านชั้นเดียวหลังคาสีแดงอันนี้ถูกค่ะใช่ ยายติดอยู่ในบ้านต้องทุบกระจกอันนี้พี่จอยอนุมัติอนุญาตบอกว่าถ้าใครจะเข้าไปช่วยแม่มันจะมีเหล็กประตูเป็นเหล็กดัดหน้าต่างเหล็กดัดที่เขาบอกว่าตัดได้เลยหรือจะทุบประตูทุบหน้าต่างทุกอย่างทำได้เลยขอแค่ช่วยแม่ออกมาได้พี่จอยบอกไว้แบบนี้
เหล็กดัด ใช่ ซึ่งทีมกู้ภัยที่เข้าไปเนี่ยก็มีอุปกรณ์
มีอุปกรณ์พร้อม
เข้าไปด้วยเพราะว่าเราได้รับข้อมูลมาจากพี่จอยนั่นแหละนะคะลูกสาวของยายเนี่ยบอกว่าบ้านมันเป็นเหล็กดัดแล้วก็เป็นกระจกด้วย
อือหือ
การที่จะเข้าถึงตัวคุณยายเนี่ยต้องพังเข้าไปเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราเตรียมไปเนี่ยก็ต้องมีพร้อม
ใช่ใช่
ทั้งอุปกรณ์ตัดเหล็ก
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง เป็นคำพูดที่เราได้ยินแล้วก็รู้สึกแบบ เจ็บ จุกอะ
จุกสะเทือนใจ
แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็เป็นห่วงยายเหมือนกันยายบอกกับลูกว่ายายเนี่ยได้ยินเสียงเรือเข้ามานะเข้ามาช่วย
อือหือ
แต่อยู่สักพักเขาก็ไป อาจจะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามีคนติดอยู่ในบ้านคือบ้านของยายเนี่ย ปิดล็อก หมดเลยเจ้าหน้าที่เขาก็คงไม่เห็นแล้วก็เสียงที่ยายแบบส่งเสียงเรียกตะโกนออกไปมันก็คงไม่ดังพอ แต่ยังโชคดีที่เรามีข้อมูลมาจากพี่จอยลูกสาวว่าแม่เขายังติดอยู่ข้างใน
อือหือ
เราก็เลยรู้ว่าบ้านหลังนี้ยังมีคนอยู่
อืม
เหมือนจะมีบ้านข้างๆด้วย กับบ้านฝั่งตรงข้ามที่ยังมีคนติดอยู่
เหมือนเวิร์กนั้นจะเป็นเวิร์กที่มีแต่เข้ายากน้ำเชี่ยวแล้วก็มีคนแก่อยู่เยอะ
เข้ายาก ใช่
พี่บิวคะในคอมเมนต์บอกว่ามีคนแก่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ
Inbox มาเลยครับ เดี๋ยวส่งเรื่องให้ครับ
คุณพี่ สมรดาใช่ไหมถ้าหนูอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะคุณป้าอายุ80แล้วไม่ได้กินข้าว3วันอยู่คนเดียวเกาะอยู่ที่เพดาน พี่สมรดา inbox เข้าอีจันเลยค่ะเดี๋ยวจะมีแอดมินดูหลังบ้านให้นะคะ
อัปเดตเคส ให้หน่อยพี่อัปเดตให้แล้ว
น้องสอบถามหน่อยค่ะพอดีว่าจะไปทำข้าวกล่องแจกชาวบ้านมีศูนย์ช่วยที่จะเอาไปแจกให้ไหมคะตอนนี้มีเท่าที่ทราบข้อมูลมีโรงครัวหลายหลายจุดเลยค่ะหนึ่งมีโรงครัวหลวงวุฒิอีจันที่ไปตั้งอยู่ที่ว่าการอำเภอแม่สายนะคะแล้วก็มีโรงครัวของปอเต็กตึงด้วย
โรงครัวทหาร
มีโรงครัวพระราชทานด้วยไหมคะ
เป็นทหารกองทัพบก
โรงครัวทหาร เป็นโรงครัวทหารด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำใจคนไทยหลั่งไหลมาช่วยกันดีกว่ามาตั้งโรงครัวแล้วก็แจกจ่ายข้าวอย่างวันนี้เนี่ยน้องริวกับพี่ก้ามนักข่าวแล้วก็ช่างภาพของอีจันนะคะก็ ขึ้นฮอไปแจกข้าวให้กับชาวบ้านนะคะแต่ว่าพื้นที่ไหนตรงเนี้ยข้อมูลยังไม่ชัดเจนเพราะว่าคนขับฮอหรือคนที่ส่งข้อมูลเนี่ยอยู่ด้านบนยังแบบติดต่อไม่ได้แต่มีคลื่นพอที่จะสามารถไลฟ์สดให้ทุกคนได้เห็นสถานการณ์สดๆนะคะ
ตอนนี้ลงมาละ
ตอนนี้ลงมาแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะได้อัปเดตกันว่าหย่อนเข้าให้พื้นที่ไหนบ้างนะคะ
ใช่เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เข้าก่อน
ใช่สนามกีฬาไหม น่าจะเป็นสนามกีฬา
น้องเข้าไปดูเพจนี้หน่อย เพราะว่าเหมือนตอนนี้เขาก็กำลังช่วย
เคสเคสตาวีเมื่อวานอะที่ว่า ติด นั่งอยู่ นั่งอยู่บนฟูกแล้วก็อยู่ริมหน้าต่าง จำได้ไหม
อันไหนอ่ะ
อ๋อ จำได้แล้วที่หน้าต่างเป็นแบบโดนเจาะสี่เหลี่ยมใช่ไหม
คุณลุงได้ช่วยยัง
ทหารเข้าถึงตัวแล้วแต่ว่าคุณลุงไม่ออกจากบ้าน
อ้าว
คุณลุงไม่ยอมออก
แต่ว่าคุณลุงได้รับอาหารเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เฝ้าบ้านใช่ไหม
แบบนี้ก็รู้สึกสบายใจอยู่
ส่วนใหญ่คนแก่ให้เฝ้าอยากเฝ้าบ้านเหมือนเมื่อเช้าที่พลอยเข้าอ่ะที่หลานอยากเอาออกอยากไปพาออกมาก็เลยไปขอเพชรเกษมให้เข้าแต่ยายก็ป้าก็ไม่ยอมออก 70กว่ากันแล้วอ่ะ
ใช่ คือต้องเข้าใจว่า
เขาห่วงบ้านใช่
พอคนแก่เขาอยู่มานานเขาจะรู้สึกว่าบ้านที่เขาอยู่มาตั้งแต่เกิดอ่ะบ้านที่เขาอยู่มานานเนี่ยเขาก็ไม่อยากห่าง
แต่บริเวณรอบๆนั้นน่ะก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะไม่ใช่
อ๋อ
เพื่อนบ้านคอยส่ง
อยู่เขาแค่
แต่
ของ
คนเดียว
ดีแล้วที่ได้กินข้าวเนาะ
มีข้าวแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ
อาจจะไม่ได้เจาะจงเคสไหนเป็นพิเศษอะ
ไล่ตาม เป็นกำลังใจให้ อดทนนะคะยาย คือตอนนี้ได้แต่ส่งกำลังใจให้คุณยายอดทนให้ได้มากที่สุดเนาะ คือ เราก็เข้าใจว่าการที่ไม่ได้กินข้าวมา3 วันเนี่ยมันน่าจะรู้สึกแย่มากๆและอีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ยไม่รู้ว่าคุณยายนั่งอยู่ยังไงความเป็นอยู่ณตอนนี้ในบ้านเป็นยังไงต้องแช่น้ำอยู่ไหมหรือยังไงอันเนี้ย ไม่รู้อะค่ะต้องเป็นทางลูกสาวเป็นคนติดต่อคือทางเราเนี่ยอยากคุยกับยายไหมก็อยาก แต่ทีเนี้ยอยากจะให้ยาย save แบตด้วยนะตอนนี้ภาวนาให้ยายยังมีแบตเตอรี่อยู่นะคะ พลอยไลฟ์สดเหรอ
ขึ้นละเปลี่ยนที่เปลี่ยนเส้นทาง
โอเค
พอยไปตลาดแตกใช่ไหม
น้องพลอยเอง
เออน่าจะของพลอย มันมีสองอันที่นู้น พลอยเอาไปรีใหม่อันหนึ่ง
ทำไมข้าวเรายังไม่มาอีกเหรอ
ตอนนี้พี่พลอยขึ้นไลฟ์ที่หน้างานนะคะ ไลฟ์สดสดสดเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่แม่สาย
เข้าไปช่วยชีวิตยายไอ่เพราะว่ากระแสน้ำมันแรงมาก แล้วตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนเส้นทางที่จะเข้าไปบ้านยาย ซึ่งบ้านยายเนี่ยอยู่ที่ซอย 9 ตำบลวัดเกาะ ขออภัยค่ะตำบลเกาะทรายนะคะ ซึ่งบ้านยายเนี่ยอยู่ที่ซอย 9 ตำบลเกาะทรายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตอนนี้ จะต้องมีการปรับแผนคือการเปลี่ยนเส้นทาง คือตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ8โมง 8โมงครึ่ง9โมงที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้ทางทีมพี่ๆหน่วยซิลนะคะ
เดี๋ยวนะตอนนี้ดูไลฟ์สด
ทางทีมหน่วยซิลแล้วก็ทีมตอบโต้ภัยพิบัติจากมูลนิธิเพชรเกษมรวมถึงทางอีจันเองเนี่ยเราก็เกาะติดในการที่จะเข้าไป
จากแม่สายไปพร้อมๆกันนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พยายามที่จะ
ช่วยยายไอ่แต่ว่าพอ
ติดต่อพี่จอยคุยกับพี่จอยเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็พี่อุ๊บนะคะ เนี่ยตอนนี้คือ
ใครอยากเดี๋ยว
คลื่นไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ น่าจะทุกเครือข่ายเลย
ขอดูซิ จริงๆอ่ะอยากขึ้นไลฟ์ให้ลูกเพจได้เห็นตลอดนั่นแหละ กับทุกภารกิจที่เราเข้าไปทำ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือ1บางพื้นที่ที่แม่สายตอนนี้ตัดไฟแล้ว2ก็คือสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี
อืมใช่
พี่เขาก็เอามีการเอาเรือยางมาด้วย
ตอนนี้สะดุด
แต่ปรากฏว่าตอนเข้าไปคุณผู้ชม
น้ำอาบด้วยนะ
แต่ปรากฏว่าตอนเข้าไปเนี่ย พี่หน่วยซิลอะเดินออกมาแล้วก็บอกว่า มันเข้าไปต่อไม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะสวนกระแสน้ำไปได้ เพราะน้ำมันยังเชี่ยวมากเลย ภาพและเสียงชัดเจนนะคะเมื่อกี้สัญญาณขาดไป ตอนนี้นะคะ
แจ้งเป็นข้อมูลนะครับ เพชรเกษมหนึ่งพร้อม ข้าวกล่อง ผู้บริโภค ชีแท่งและน้ำดื่ม นำส่งเฮลิคอปเตอร์ว25หมู่บ้านสันทรายหมู่บ้านสันทราย เวลานี้เปลี่ยน
เข้าซอยนี้ใช่ไหมคะ
ช่วยหน่อยคิดด้วยมาก เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยครับ ยกตัวขึ้นไปที่เรียบร้อยระหว่างมุ่งหน้าไปสันทรายเวลานี้เปลี่ยน
โอเคคุณผู้ชมค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี 3,500 คนคุณผู้ชมบอกเกาะติดมาทุกไลฟ์เลยยังช่วยยายได้หรือยังตอนนี้เรายังพยายามที่จะเข้าไปช่วยยายนะคะไปอพยพยายไอ่ออกมาให้ได้อยู่นะคะ ต้องมีการปรับแผนเดี๋ยวสักครู่นะคะตอนนี้กำลังจะ เอาเรือยางลงแต่ว่ากำลังเข้าไปเช็คเส้นทางข้างในอยู่นะคะว่ารถเนี่ยมันสามารถเข้าไปได้เยอะที่สุดแค่ไหนค่ะ ใช่ค่ะบ้านยายไอ่ สีเขียวใช่ไหมคะ ประตูสีเขียวเหรอคะหมู่ที่
บ้านหลังสีเขียว
หลังคาแดง
จริงๆลูกเพจเห็นในไลฟ์พี่พลอยนะแต่ว่าลูกเพจที่ดูไลฟ์นี้อยู่ก็อาจจะสงสัยเหมือนกันว่า
ค่ะ
มันเข้ายากขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นว่าในนี้น้ำมันก็แห้งแล้วมีแต่ดินแต่โคลนจริงๆอ่ะ
เดินทางลำบากนะ
มากนะคะเห็นเป็นโคลนแบบเนี้ย ข้างใต้น้ำที่เดินไปอะค่ะทางเข้าบ้านยายอะเป็นโคลนหมดเลยกว่าจะเดินไปถึง
เนี่ยเมื่อกี้มีคนยกรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
ตอนนี้นะคะทางพี่ๆหน่วยซิลกำลังเอาเรือยางลงนะคะคุณผู้ชม
วันนี้อีจันไปกับพี่หน่วยซิล
แม่ค่ะหนูฝากรองเท้าแป๊บนึงนะคะ
กับ พี่เพชรเกษม
กับพี่เพชรเกษมใช่ค่ะคือต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกหน่วยงานที่ส่งใจหรือว่าส่งกำลังมาช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื่อว่าพี่ๆกู้ภัยเกือบทั่วประเทศอะไปรวมตัวกันอยู่ที่แม่สายเนาะ
มาคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะคะ โอ้โคลนทั้งนั้นเลย
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดใช่
ตรงนี้เรียกว่าตลาด
ตอนนี้ที่เห็นคือม
ซอย แม่พลอยี
จากกองทัพบก
เทศบาล 4
แล้วก็กองทัพเรือมาลงพื้นที่ด้วย
อันนี้นะคะเป็นตรงเทศบาล4นะคะ
อันเนี้ยน้ำดูน้อยนะลูกเพจแต่ว่าโคลนอ่ะยังเยอะ
โอ้ที่เราย่ำอยู่นี่คือโคลนทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วพอเข้าไปบ้านใกล้บ้านยายเข้าไปอีกเนี่ยน้ำก็เยอะโคลนก็เยอะ
แล้วก็ลื่นด้วยนะคะ
นะคะ
แล้วก็น้ำแรงด้วย
ใช่แล้วก็ลื่นด้วยพี่พลอย
นี่ดูภาพ พี่เขา ขนาดยืนแค่นี้ยังมีโคลนอ่ะ อย่างที่เพชรเกษมอะค่ะกู้ภัย ก็ไปหลายสาขาเหมือนกันน่านแพร่ หัวหินกรุงเทพสกลนครยโสธรเนี่ยไปรวมตัวกันที่นั่นหมดเลย แล้วก็ไปตั้งโรงครัวนะคะอยู่ที่ว่าการอำเภอแม่สายเพื่อที่จะทำข้าวกล่องแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ยังติดค้างอยู่ในบ้านนะคะ
ตรงนี้นะคะตรงเทศบาล4ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ อันนี้เนี่ยที่ย่ำอยู่ก็คือโคลนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ข้างในเนี่ยน้ำถือว่าน้ำลดลงไปแล้วค่ะแต่ว่า ตรงจุดที่ เป็นแอ่งก็ยังท่วมอยู่นะคะ แล้วก็โอ้โหโคลนประมาณ ครึ่งหน้าแข้งได้เลยค่ะตอนนี้ อ๋อ
โคลนขึ้นหน้าแข้งถือว่าเดินยากมากนะคะ
ตามได้ปะ
ลื่นด้วย
เนี่ยค่ะที่เห็นอยู่คือโคลนทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้
เอ็นดู
เป็นไกล
คือต้องบอกว่าทุกภารกิจมันมีความเสี่ยงมากๆซึ่งทีมข่าวของเราเองเนี่ยก็
เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย
จริงๆก็ให้น้องๆ save ตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะถ้าสมมุติว่าเดินเข้าไปไกลกว่านี้แล้วเจอน้ำที่มันเชี่ยวที่มันแรงเราก็จะสั่งแล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่
ว่าเราอยู่จุดนี้ก็พอให้พี่ๆเขาเข้าไปคนที่เขาเชี่ยวชาญในการทำภารกิจเนาะ อันนี้คือน่าจะเคลียร์ทางกันอยู่ให้เดินง่ายๆ
แล้วก็ทุกภารกิจเนี่ยต้อง save ความปลอดภัยทั้งเจ้าหน้าที่เองด้วย
มาตอนนี้เรากำลังเข้า อ๋อนี่ไงทางพี่ๆหน่วยซิลกำลังเอาเรือยางเข้ามาด้วยนะคะ
แล้วก็ คนที่เรากำลังเข้าไปช่วยด้วยนะคะ บางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อวานอะ
เดี๋ยวนะ
ตอนที่วางแผนนะคะเราก็คุยกันว่าบางทีเนี่ยถ้าเข้าไปถึงตัวยายแล้วเราอาจจะไม่เอายายออกมาก็ได้ เพราะว่าการเอายายออกมามันลำบากมัน
นี่ค่ะคือระหว่างทางเนี่ย
อันตรายกว่าการที่ให้ยายอยู่ในบ้านต่อแต่อย่างน้อยถ้าเราเข้าถึงตัวยายยายได้กินข้าว
ระหว่างทางที่เราจะเข้าไปช่วยยายไอ่ทาง พี่กู้ภัยทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิเพชรเกษมรวมถึงทางพี่ๆหน่วยซิลก็ช่วยชาวบ้านในการ
นะคะ อันนี้คืออ๋อมอไซค์
เอารถนะคะ เอารถมอเตอร์ไซค์ที่จมน้ำเนี่ยอุ๊ยอะไรอะคะ
คือต้องบอกว่ามันมาเร็วแล้วน้ำมันแรงเนาะตั้งแต่วันแรกอะ่ะมันแบบ
หินเหรอ
ทุกอย่างถ้าหยิบหรือย้ายไม่ทันอะพังหมด
อุ๊ย
หาอะไรจ้ะ
หินใช่ปะตามหินนะ
อันนี้สำหรับวิดีโอคอล
เสียงไม่ดี
ตรงนี้เป็นคลองเหรอคะ
เสียงเราต้องตะโกนเข้า
โอ้
ไม่งั้นสวิตช์เป็นกล้องหน้าจะดีกว่า
ต้องข้ามคลองแล้วเราข้ามไปยังไงอะคะ อ๋อตรงนี้เป็นสะพานแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะคะว่า
มีนายเวร
กำแพงสะพานเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปนะคะคุณผู้ชม คือการเข้าไปเพื่อให้ดูภาพบรรยากาศความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บริเวณบ้านยายไอ่ก็ยังมีเคสอยู่เหมือนกัน
มีกระจกด้วยนะคะ
ที่ รอรับความช่วยเหลือนะคะ
ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ
อยู่ใกล้ๆใช่แต่คิดว่าถ้าพี่เขาเข้าไปถึงจุดเวิร์กนั้นได้นะคะก็
ต้องค่อยๆเดินนะคะเพราะว่า ข้างล่างไม่รู้เลยว่ามี
น่าจะต้องตามหา
อะไรบ้างเพราะมันมีทั้งหินมีทั้ง
รอบๆอยู่แล้วนะคะว่าใครยังอยู่ที่นั่นบ้าง
เหล็ก อ่ะ
มันกลับหัวปะ เสียงไม่ได้เลยเมื่อกี้อะ
คราวนี้คือ
มันกลับหัวไหมดูให้หน่อยสิ
นี่นะคะคุณผู้ชมให้ดูอุปสรรคตอนนี้ก็คือ
กลับหัวใช่ไหม
มันมีข้าวของมี